เครื่องที่ส่งมาเมื่อวานนะที่แข้งแตกนะครับ จะทำการเปลี่ยนแข้งใหม่เอาแข้งเก่ามานะแข้งเก่าแตกนะครับ ทำการจัดเปลี่ยนแข้งใหม่ของแท้เลยนะ นะ นะฮอนด้าแท้เลยนะตัวนี้พันกว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวจะทำการบดวาล์ว บดวาล์วใหม่ เปลี่ยนลูกแหวนใหม่ให้พร้อมใช้เลยนะ ในส่วนของเสาหลักของท่อไอเสียนี่เอาของเก่าเขาใส่แทนนะ นะ นะครับซากลูกสูบ เปลี่ยนใหม่ฮะอัดใหม่ วาล์วเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อัดบดเรียบร้อย เดี๋ยวจะทำการประกอบ แต่เดียวเอง บอลให้เรียบร้อยครับประกอบเลย ลองหมุนรอบๆหมุนรอบๆตัวเครื่องเลย นะครับ ไล่ย้อนประกอบ อ่ะประกอบเลยประกอบทั้งหมดเลย ย้ายเสาครับ ไฟเสีย จากตัวเก่ามาตัวใหม่ น็อตท่อตัวเมียสีดำ ใส่คอยไฟนะครับ น็อตอ่ะ อ้าวหมุนรอบๆหมุน อ่าพร้อมพร้อมใช้แล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่น้ำมันเครื่อง เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ น้ำมันเครื่องยี่ห้อไหนก็ได้ครับ สี่ ที อ่ะ หนึ่งร้อยซีซีใส่เข้าไป อ่ะรอไฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ ไฟมีน้ำมันมารับรองติดครับ คาบูตัวนี้นะครับ มาจากลูกค้าผมยังไม่ได้แตะเลยนะเดี๋ยวจะตั้งน้ำมันให้มันลงเยอะอีกครั้งหนึ่ง ลองเร่งดู ค่อยๆเร่ง ตั้งน้ำมันให้มันกินอีกหน่อย ตั้งจูนคาบูให้มันกินน้ำมันขึ้นอีกหน่อยครับ เอาลองเร่งดู ลองเร่ง อันนี้เปลี่ยนคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับ คาบูเจ็ดหกเจ็ดใส่แทนนะฮะ แข้งเปลี่ยนใหม่ แล้วติดสติกเกอร์อันเดิม อ่ะ ลองสตาร์ทดู รับรองเร่งฉิวเลยครับ นะ เดินเบาจะอยู่ที่ สองพัน กว่ารอบนะ ตั้งตั้งรอบขึ้นอีกหน่อย ตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ รอบ เร่งอีกหน่อย ดูการตั้งรอบนะ เอาลองเร่ง เร่งค้างไว้เลย เบาอีกหน่อย พอพอละพอละ รอบเดินเบานะ สนใจส่งซ่อมได้ครับ